สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คือของที่หมดอายุแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่อยากทิ้งด้วยความเสียดายใช้ไม่หมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น EM กระปุกเนี้ย มันหมดอายุแล้วแต่ กลิ่นน่ะ มันยังเป็นกลิ่นของ EM อยู่เลย ครูก็เลยนึกเสียดายว่าเอ๊ะทำยังไง มันหมดอายุแล้วก็จริง แต่วันนี้เราจะลองมา ขยายเชื้อดูจาก EM ที่หมดอายุแล้วว่ามันจะ ขยายได้ไหมลองดูกันครับ แต่กับส่วน EM กระปุกนี้ครูขอสงวนแบรนด์ไว้นะครับ EM กระปุกนี้ ยังไม่หมดอายุซื้อทีหลังกระปุกนี้นะครับยังไม่หมดอายุแต่กลิ่น พูดถึงกลิ่นอีกแหละ กลิ่นมันไม่ เหมือนกระปุกนี้ นะครับกลิ่นมันผิดไปจากเดิม ดังนั้นเนี่ยครูจะลองเอามาทดลองทั้งสองกระปุกเนี้ยเอามาทดลองพร้อมกันว่า EM ที่ยังไม่หมดอายุกับ EM ที่หมดอายุลองมาขยายด้วยกัน ขยายพร้อมๆกันดูซิว่า EM ที่หมดอายุนั้นควรจะทิ้งได้หรือยังนะครับส่วน EM ที่ยังไม่หมดอายุแต่กลิ่นผิดไปจากเดิม มันจะขยายได้ไหมมาดูกันครับ EM จะเป็นกลุ่มแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพ 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจริงๆ ชื่อเขาก็คือ photosynthetic bacteria นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นยีสต์นะครับ แล้วก็จะเป็น กลุ่มที่ผลิตกรดแลคติกนะครับ lactic acid bacteria นะครับ ส่วนกระปุกนี้มันจะมีเพิ่มมาอีก 2 ตัวก็คือ Bacillus กับ nitrogen fix bacteria ก็คือกลุ่มตรึงไนโตรเจนก็ทำหน้าที่ก็คล้ายๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ส่วนกระปุกทั่วๆไปเนี่ยก็จะเห็นอยู่ 3 กลุ่มนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันกับน้ำ1ลิตรเหมือนเดิมนะครับ วิธีการก็คือจะใช้น้ำ1ลิตรกับ น้ำตาล กับกากน้ำตาล 3 ช้อน แล้วก็ใช้ EM 3 ช้อนเพื่อที่จะเพาะเชื้อแล้วก็ขยายเชื้อลองมาดูกันก่อนนะครับว่า จะทำได้ไหมนะครับเราก็จะทำการละลาย กากน้ำตาลก่อนนะครับครูจะใช้น้ำ ทำทีละอย่างแล้วกันนะ ใช้น้ำเพื่อเป็นตัวทำละลายนะครับเราใช้กากน้ำตาล 3 ช้อน อันนี้มันเหลือก้นๆแล้วก็เลยจะหนักก้น เพราะในส่วนแรกเนี่ยส่วนของกากน้ำตาลเนี่ยเป็นส่วนที่ละลายได้ยากก็เลยแยกละลายก่อน เมื่อกี้ใส่น้ำไปยังไม่เต็ม 1 ลิตร เพื่อที่เอาเก็บไว้ล้างภายหลัง ก็ใช้มือลงกวนเลยครับ เราจะได้รู้ว่าข้างล่างนั้นละลายหรือยังนะครับ ก็ จากการสัมผัสน่าจะหมดแล้วเอาไปล้างเนี่ยเนาะ ล้างให้หมดเนี่ยนะ ยังเห็นบางส่วนที่ยังเป็นก้อนๆอยู่ ทีนี้เราก็เอา EM ที่ยังไม่หมดอายุ ลองทดสอบดู ใส่ EM ไป 3 ช้อนเช่นกัน 2 3 ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับ นี่คือ EM ขวดที่เราจะใช้เป็นตัวทดสอบนะครับ ส่วนอีกขวดหนึ่งเราก็ เทใส่ไปเลย เอาเหลือไว้หน่อยเพื่อเอาไว้ล้างจะใช้กากน้ำตาล 3 ช้อนเช่นกัน 1 2 และ 3โอเค น่าจะละลายหมดแล้วเนาะ ล้างภาชนะไปด้วย ทีนี้ก็นำมากรอกคืนไปในขวดเลยนะครับ และจากนั้นก็ใช้ EM ในส่วนที่หมดอายุแล้วนะครับ 3 ช้อนเช่นกัน 3 เอาละครับ เสร็จแล้วก็เขย่า สีเหมือนกันเลยเดี๋ยวต้องรีบเขียนแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเขียนเฉพาะขวดที่หมดอายุแล้วนะครับ เขียนว่าหมดอายุ โอเคเสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งในที่ร่มนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ อีก7 วันครูจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่า 2 ขวดนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเอาไว้ในร่ม ผ่านไป1 วันนะครับดูจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนอกจากแรงดันภายใน ลองเปิดขวดดูนะครับ เสียงฟินิดเดียวนะครับ แล้วขวดก็ยุบลงนะครับ ทีนี้มาดูฝ้าที่อยู่บน ผิวหน้าของน้ำ อันที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเรียกว่าฝ้านะครับคุณน่าจะเรียกเป็นฟองมากกว่า ฟองนี้เกิดจากการลดแรงดันอากาศภายในของเหลวนะครับ ส่วนของขวดที่หมดอายุแล้วเนี่ยเหมือนไม่เกิดปฏิกิริยามีบ้างนิดหน่อย ผ่านไป2 วันขวดที่ใช้ EM หมดอายุขยายนะครับจะมีแรงดันอากาศเกิดขึ้น เมื่อเปิดฝาจึงเกิดฟองมาปิดทับฝ้าที่ผิวหน้าของสารละลายนะครับ ส่วนขวดที่ยังไม่หมดอายุ ก็ยังคงมีแรงดันอยู่เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่นะครับ วันที่ 3 ของ EM ที่หมดอายุและที่ยังไม่หมดอายุนะครับแต่มีความแตกต่างกันอยู่นะครับตอนนี้เท่าที่จับดูที่ขวดทั้ง2ขวดมีแก๊สอยู่ภายในแข็งมาก นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วขวดก็ยุบลง โอเคมาดูขวดนี้ เช่นกัน โอ้ โอเค เย็บได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้แข็งมากเลยเดี๋ยวเราดู ภายในกันเลยนะครับพอลมออกปุ๊บก็จะเป็นฟองขึ้นมาทันทีนะครับ จากด้านล่างลองดูข้างในกันเลย นี่นะครับนี่คือ ภายใน ของขวดที่ยังไม่หมดอายุนะครับแต่ว่ามีกลิ่นแปลกๆนะครับ ตอนนี้มันจะมีฟองเกิดขึ้นมา จากการเปิดขวดเมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เนี่ยจะเห็นมีฝ้าเกิดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับครูได้กลิ่นของความเป็น EM ที่เคยได้กลิ่นปกติอยู่และในฝ้าเนี่ยก็คือน่าจะเป็นฮิวมัสของ จุลินทรีย์ที่ปลดปล่อยออกมานะครับ และส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะขอปิดหลวมๆแล้วกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้มองเห็น ฝ้าที่เกิดจากการปลดปล่อยของฮิวมัสของจุลินทรีย์ที่อยู่ใน EM นะครับพรุ่งนี้เจอกันครับ วันนี้วันที่ 4 แล้วนะครับ พอดีครู คลายฝาไว้จนหลวมสำหรับขวดที่ EM ยังไม่หมดอายุนะครับแล้วก็มีกลิ่นที่แปลกๆนะครับก็ได้สภาพอย่างนี้ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับส่วนขวดนี้ครับหมดอายุไปแล้ว แต่ มันจะมีคล้ายๆเป็นฝ้าฮิวมัสขาวๆปนอยู่กับฟองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูกันต่อไปเลยนะครับ และในวันที่ 5 นะครับ ในขวดที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเลย มีฝ้าน้อยมาก กับอีกขวดหนึ่งที่หมดอายุแล้วฝ้าก็ยังไม่เพิ่มขึ้นไปกว่าเดิมนะครับจะดูน้อยกว่าเมื่อวานเสียด้วยซ้ำนะครับก็คือเขาก็จะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆนะครับจากนี้วันที่ 5 2 วันต่อจากนี้ก็จะยุบลงไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของฝ้า แล้วเราก็ค่อยมาดูกันนะครับว่าเราจะให้ราคากับ EM ที่หมดอายุ หรือ EM ที่ยังไม่หมดอายุนะครับ เพื่อนๆครับจากการติดตามการขยายเชื้อ EM 7 วันผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ ลักษณะของ EM ถ้าหากว่ามันอยู่ในสภาพสมบูรณ์มันก็นำไปใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเรามาดูหน้าตาของการขยาย EM ทั้ง2ประเภทก่อนว่าประเภทไหนน่าจะมีราคาหรือเราน่าจะให้น้ำหนักในการขยายเชื้อได้ผล มากกว่ากันครับมาดูขวดแรกขวดนี้เลยนะครับ ขวดนี้เนี่ยเป็น EM ที่ยังไม่หมดอายุนะครับแต่ว่ากลิ่นของ EM ที่ยังไม่หมดอายุมันมีความเพี้ยนไปจากกลิ่นเดิมที่เคยใช้อยู่นะครับ ผิวหน้าของการหมักมันก็จะมีเป็นคราบบางๆซึ่งก็เป็นปกตินะครับเมื่อขยาย EM 7 วันแล้วเนี่ยฝ้าหรือฮิวมัสที่อยู่บนผิวหน้าเนี่ยก็จะค่อยๆยุบลงแล้วก็จะจมลงไปนะครับมาดูอีกขวดหนึ่ง และนี่เป็น EM ที่หมดอายุแล้วนะครับแต่ว่าการเจริญเติบโตของเชื้อ เท่าที่ครูดู ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ขยายตัวได้ดีอยู่และรวมทั้งจะมีเป็นใยออกมาขนาดนี้นะครับนั่นแปลว่าการขยายเชื้อ EM ทั้ง2แบบนี้น่าจะพอใช้ได้นะครับเพราะว่าเราดูจากปฏิกิริยาส่วนหนึ่งนั้นมันเกิดแก๊สในระหว่างการหมักด้วยนะครับทั้ง2ขวดกับ2เกิดฮิวมัสหรือเกิดฝ้าขาวที่ผิวหน้าของ สารละลายกากน้ำตาลที่เราละลายลงไปนะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือกลิ่นนะครับกลิ่นตอนนี้ กลิ่นของขวดที่มันหมดอายุแล้วเนี่ยมันเป็นกลิ่นเหมือนต้นฉบับส่วนกลิ่นนี้ ก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหม็นเหมือนกับ ขวดที่เป็นหัวเชื้อนะครับ คือ2ขวดนี้นะ ก็เอาเป็นสรุปเป็นประเด็นไปเลยนะครับว่าการขยายเชื้อจุลินทรีย์ EM ที่หมดอายุแล้วเนี่ยก็ยังพอจะขยายได้นะครับแต่มันก็ไม่ดีเท่าการขยายเชื้อ EM จาก หัวเชื้อดั้งเดิมนะครับแต่ส่วนการขยายเชื้อจาก EM ที่ ยังไม่หมดอายุก็จริง แต่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ <laughs> กลิ่นค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่นะโอเคนะก็เอาเป็นว่า จากความรู้สึกของครูและจากประสบการณ์ที่ครูเคยใช้ EM แล้วก็ขยาย EM นะครับเอาง่ายๆเลยว่า ยังพอที่จะนำไปขยายได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพนั้นก็อาจจะยังไม่ดีเท่ากับการขยายด้วยหัวเชื้อที่มีคุณภาพโดยตรงนะครับกับประการที่2ถ้าคิดว่ามันยังใช้ไม่ได้ทั้ง2ขวดนี้นะครับใช้ไม่ได้ ก็คิดซะว่าเราใช้กากน้ำตาลในการ เอาไปรดราดดินเพื่อขยาย เป็นอาหารหรือเป็นแหล่งพลังงานให้กับจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินก็ถือว่ายังเกิดประโยชน์นะครับดังนั้นแปลว่า2ขวดนี้ ที่คุณนำมาขยายให้ดูนี้ถือว่านำไปใช้ได้ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ